สวัสดีครับผมตั้งหนุ่ยนะครับจากสำนัก TCPY นะครับวันนี้ผมจะมาเปิดตัวเสื้อเพลารุ่นใหม่นะครับปกติจากที่เคยใช้มันจะเป็น 6 มิลนะครับเราพัฒนามาเป็น 8 มิลนะครับแต่ว่าทาง TCPY ยังไม่หยุดพัฒนานะครับตัวนี้เลยครับผม 10 มิลล่าสุดครับเสื้อเพลาหนาๆเลยครับสำหรับสายบรรทุกทั้งหลายนะครับที่เสื้อเพลาหนานะครับเอาวัดกันตรงนี้นะครับตรงเสื้อเพลานะครับไม่ได้วัดตรงที่หน้าแปลนนะครับเหมาะสำหรับสายบรรทุกนะครับเพื่อให้ทุกคนมั่นใจในการบรรทุกทาง TCPY จะไม่หยุดพัฒนานะครับให้ดูโครงสร้างเพลาลอย TCPY นะครับโดยทั่วไปตัวนี้เลยนะครับผมของ TCPY นะครับจะเป็นรอยเชื่อมเส้นเดียวนะครับแต่เพลาลอยทั่วไปนะครับที่มีขายตามท้องตลาดนะครับจะเป็นรอยเชื่อมแบบนี้นะครับ3ทางซึ่งโครงสร้างมันจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับมันจะมีช่องว่างตรงนี้นะฮะตัวนี้จะเป็นเสื้อเพลาที่ TCPY นำมาทำนะครับตัวนี้นะฮะก็คือเชื่อมตรงกลางเนี่ยนะทำให้กลายเป็นเส้นเดียวนะครับแต่ที่อื่นเขาจะเว้า3ทางนะฮะตรงนี้จะเป็นช่องว่างแล้วก็เอาตรงนี้มาแปะนะครับครับผมแล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับทาง TCPY นะครับได้ทำตัวนี้ขึ้นมานะครับเพื่อง่ายต่อการถอดเพลาข้างออกนะครับบางทีอาจจะติดกาวแน่นน็อต paper อาจจะแน่นไปนะครับทาง TCPY ได้ทำตัวนี้ขึ้นมานะครับทำเกลียวตัวนี้ขึ้นมานะครับเพื่อไว้ดูดเพลาข้างนะครับบางทีหัวเพลาข้างรูดนะฮะถอดเพลาข้างยากนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับขั้นตอนง่ายๆเลยนะครับ ครับผมทุกครั้งพี่ๆทั้งหลายนะครับจะค้อนเคาะตรงนี้นะครับบางทีกาวมันแน่นนะฮะอาจจะเคาะไม่ออกนะครับหรือว่าเคาะออกลำบากนะครับบางทีไอตัวแหวน paper นี้แน่นเกินนะครับก็จะถอดลำบากนะครับแต่ผมมีตัวนี้ให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับพี่ก็ขันน็อตไปเลยนะครับง่ายๆมากเลยครับขันน็อตตามนี้นะฮะ แล้วก็ยิงยิงไปนะครับ เพลาข้างก็จะเด้งออกมานะครับ ครับผม ก็ถอดเพลาข้างสบายเลยครับผมฝากขอบคุณนะครับพี่ๆทั้งหลายที่ติดตามแล้วก็ไว้ใจในสินค้า TCPY ตลอดมานะครับผม จากใจจริงครับจากใจจริงครับ
เอาเรื่อง